สวัสดีครับ มาดูงานอีกคันนะครับผมคันนี้ Hyundai H1 นะครับ อันนี้เป็นโฉมปีเก่านะครับ มาแต่ก่อนหน้านี้เป็นสีบรอนเงินนะครับ มาเปลี่ยนสีทั้งคันเป็นสีดำนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงสีจริงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เคลือบแลกเกอร์เรียบร้อยนะครับ ครับพ่นไปแล้วนะครับทั้งคันแล้วนะครับ ครับ ก็ผู้ใช้ H1 นะครับ ทางอู่ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับผม ท่านใดที่สนใจแปลงหน้าแล้วก็เก็บสีรอบคันนะครับ แถมฟรีนะครับ เคลือบแก้วนะครับ รายละเอียดสามารถคุยกับเฮียหมูได้เลยนะครับ 096-539-8716 นะครับ โอเค ไว้อัปเดตกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ คันนี้นะครับ แปลงหน้าเป็นปี 17 นะครับ จากคันที่เป็นสีบรอนเงินนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำรอบคันเลยนะครับ แล้วก็แปลงหน้าด้วย ใส่ไฟหน้ากระจังหน้าปี 17 นะครับ กันชนหน้าปี 17 ตอนนี้อยู่ในระหว่างขัดสีนะครับ ขัดเงานะครับ รอบคัน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับ กระจังหน้าโครเมียมปี 17 นะครับ สวยๆ กันชนหน้าใหม่นะครับ สวยๆเหมือนกัน โอ้โห สีนี้ยังไม่ขัดนะครับเนี่ยเงาเลยฮะ ฝากระโปรงก็เริ่มขัดแล้วนะครับ รอบคันเลยนะครับ คันนี้เปลี่ยนสีจากสีบรอนเงินนะครับ เป็นสีดำ เดี๋ยวพี่ช่างสีเขาก็จะไล่ขัด ลูบน้ำมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงด้านหลังหลังคาด้วยนะครับ ทุกจุดนะครับ ขอบอกว่าเงามากนะครับ กระจกเลยครับ กระจก <laughs> ด้านนี้ก็จะชัดหน่อยนะครับ ลูบน้ำออกแล้วนะครับ แต่ก็จะปั่น ใช้น้ำยาปั่น เก็บรอยอีกทีหนึ่งครับ แล้วสีมันก็จะเงา เรียบเนียนรื่นมือนะฮะ โอเค ครับลูกค้าท่านใดสนใจงบประมาณแบบนี้ก็มีนะครับผม จากปี 15 ทำเป็นปี 17 ครับ ใช้งบประมาณ อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาเริ่มต้น โอเค ฝากติดตามได้ทางเพจมิลินเซอร์วิสได้นะครับ หรือไม่ก็โทรเข้ามา 096-539-8716 ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมมาดูคันสีบรอนเงินนะครับ เข้ามาแปลงหน้านะครับผมพร้อมเก็บสีรอบคันเปลี่ยนสีด้วยนะครับ ปกติเป็นสีบรอนเงินนะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็ทำรถทำข้างหน้าเป็นโฉมปี 17 นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้านะครับผม รายละเอียดก็ไปชมกันเลยครับ ตามนี้ครับ สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้ พี่เขากำลังเก็บรายละเอียดก่อนให้นะครับ จะส่งมอบลูกค้า น่าจะประมาณพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ โอเค โอเคครับ ใครสนใจงานแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 096-539-8716 ไม่ก็ดูติดตามเพจมิลินเซอร์วิสได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ